โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับกิจกรรมนะครับก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดต ในส่วนทางด้านของฟรี World Series 2022นั่นเองนะครับเป็นการแข่งขัน World Series ที่จะจัดแข่งขันขึ้นเร็วๆนี้นั่นเองนะครับก็จะมีรอบนะครับผม Play In รอบ Final นั่นเองนะครับก็อย่าพลาดชมสำหรับไลฟ์สดนะ stream ไลฟ์สดการแข่งขัน World Series 2022 ได้ที่ช่องทาง YouTube Garena Free Fire Thailand เลยนะครับผมในส่วนวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่มาอัปเดตทุกอย่างเลยว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวพี่พามาดูแบนเนอร์กันก่อนเลยขั้นตอนแรกเนาะก็จะอยู่ในส่วนกิจกรรม World Series 2022 นะครับนี่นะครับสำหรับของฟรีทั้งหมดนะครับทีนี้ที่พี่จะมารีวิวเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมดูครบจบแจกกันเองนะครับรับ ชมการถ่ายทอดสดพร้อมกันนะครับผมที่นะครับ YouTube Garena Free Fire Thailand นะครับผมก็จะเป็นช่อง YouTube นะครับทาง Garena Free Fire เลยนะครับในวันที่ 22 พฤษภาคมนั่นเองนะครับของแจกเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูในทีละอย่างกันเลยดีกว่านะครับนี่เลย นะครับรับ ชมการแข่งขันนะครับ World Series 2022 นะครับรอบ Final ย้ำว่าแจกรอบ Final นะครับรอบ Play In ไม่มีแจกนะครับรอบ Final เนี่ยก็จะมีแจกทั้งหมดกี่อย่างวะเนี่ยมีตั๋วมีตัวละครมี ice wall มีท่าทางนะครับ World Series ท่าทางใหม่นะครับผมท่าทาง World Series 2021 เนี่ยจะเป็นท่าทางชูถ้วยนะครับจะเป็นท่าทางชูถ้วย นะครับแล้วก็จะมีบัตรสร้างห้องอีก3ใบฟรีๆเลยนะครับทีนี้ คนดู 50,000 เนี่ยนะครับ 50,000 ก็คือนะครับ ถ้าเลย 50,000 ไปแล้วนะครับผมจะได้ในส่วนตั๋วนะครับ Diamond Royale นะครับ3ใบนะครับตั๋วแลกเปลี่ยนปืน3ใบนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถเลือกได้ทุกตัวเลยนะครับย้ำว่าสามารถเลือกได้ทุกตัวเลยพี่แนะนำเนี่ยให้เช็คก่อนว่าตัวละครของเราเนี่ยมีตัวไหนแล้วบ้างนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีตัวละครเช่นโคโน่แล้วอาลุกแล้วนะครับที่เราทำภารกิจลิงก์ตัวเนี้ยนะครับเนี่ย ให้เลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับว่าตัวไหนที่เรายังไม่มีนะครับเห็นไหมส่วนของพี่เนี่ยยังไม่มีดาชายังไม่มีลอล่านะครับผมคือถ้าพี่จะเอาเนี่ยก็คือพี่จะต้องเอา2ตัวนี้แต่ว่าเลือกได้ตัวเดียวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับตัวละครฟรีๆนะครับพี่แนะนำนะครับถ้าคนดูถึงนะครับให้มาดูตัวละครเราก่อนว่าตัวไหนเรายังไม่มีเดี๋ยวจะได้ซ้ำมันเองนะครับทีนี้ อันที่2นะครับถ้าคนดูครบนะครับหรือเลยไป 75,000 คนเนี่ยนะครับก็คือจะได้รับในส่วนไอวอลฟรีๆถาวรนะครับมีเลือก3สี3อย่างอะไรทีเดียวนะครับแต่ว่าเลือกได้1อย่างเท่านั้นก็จะมีทางด้านของเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับสำหรับไอวอลเนาะไอวอลเนี่ยก็จะไหนว่านี่ อันแรกก็จะเป็นมังกร กำแพงมังกรทองนั่นเองนะครับเป็น ice wall ตัวนี้นี่นะครับผม สวยๆเลยนะครับเวลาถือก็ประมาณนี้นี่เป็นไง skin ระเบิดนะครับผมทีนี้ สีที่ 2 ก็จะเป็นอันนี้นี่เลยนะครับ ice wall ผนึกมังกรนะครับนี่ นะครับลวดลายอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าคนละสีแต่ว่าคนละลวดลายแต่โมเดลเดียวกันนั่นเองนะครับสำหรับโมเดล ice wall นะครับเป็นโมเดลเดิมนะครับนี่เป็นไงเท่ๆไปเลยนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับก็จะเป็น ice wall ยักษ์เขียวตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นไง เคยมีแจกก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแต่ว่าใครที่ยังไม่ทันเนี่ย สามารถรับได้ใน World Series 2022 ได้เลยนะครับนี่ดูใกล้ก็ประมาณนี้นี่เป็นไง เท่ปะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะอันนี้ก็จะเป็น skin ระเบิดนะครับนี่ประมาณนี้ นะครับสำหรับ skin ice wall นะครับ3อันนะครับเลือกได้1อย่างเท่านั้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ อย่างสุดท้าย นะครับก็จะเป็นคนดูครบ 100,000 คนดูนะครับผมจะได้รับในส่วนท่าทาง World Series ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับพร้อมกับบัตรสร้างห้องนะครับ3ใบฟรีๆนะครับรับรางวัลตามยอดคนดูไลฟ์นั่นเองหมายความว่า คนดูไลฟ์สดนะ stream นะตอนนั้นนะครับผมก็คือถ้าเลย 100,000 ขึ้นไปนะครับเลย 100,000 นั่นแหละนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่านับยอดตอนจบนะเพราะว่านับยอดตอนจบเนี่ยมันจะนับยอดวิวรวมทั้งหมดเลยนะครับก็ได้ประมาณโอ้โหล้าน2ล้านนะถ้ารวมกันนะครับผมเหมือนซีซั่นที่แล้วนะครับบางคนก็เข้าใจผิดว่ายอดวิวมันเลยทำไมไม่ได้ของมันไม่ใช่นะครับเราต้องดูยอดตอน ใน stream นะครับผมใน stream ว่ายอดสูงสุดมันเท่าไหร่นะครับถ้าถึงเลย 100,000 ก็คือเราจะได้ ของฟรีทั้งหมดนี้เลยตามแบนเนอร์นี้เลยง่ายๆนะครับตามความเข้าใจประมาณนี้เลยนะครับส่วนชุดฟรีนะครับก็จะมีทางด้านของ ชุดผู้หญิงนะครับที่ฟรีนะส่วนชุดผู้ชายเนี่ยน่าจะอยู่ในส่วนกิจกรรม World Series นะครับผมน่าจะอยู่ในส่วนกิจกรรม World Series หรือไม่งั้นก็จะมาในส่วน ตู้สุ่มนะครับตู้สุ่มกาชา5เหรียญก็เป็นไปได้นะครับต้องรอดูนะครับว่าจะมารูปแบบไหนแต่ว่าน่าจะ เสียเพชรนะครับน่าจะเสียเพชรแต่ว่า ของฟรีอย่างอื่นก็มีเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเสื้อ Phoenix Force นะครับจะแจกวันที่21นะครับ21พฤษภาคมนั่นเองนะครับใครที่ไม่ทันซีซั่นที่แล้วนะครับ2021นะครับนี่นะครับได้รับฟรีแน่นอนนะครับสุดสัปดาห์ล่ารางวัลฟรีนั่นเองนะครับก็ยังมีตั๋ว EVO ด้วยนะครับมีบัตรคาร์แลนด์ด้วยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับกิจกรรมเนี่ยจะเปิดวันพรุ่งนี้นะครับเวลา4โมงเช้านะครับผมไม่4โมงเช้าก็3โมงเช้านี่แหละเดี๋ยวพี่จะรีวิวตั้งแต่7โมงเช้าเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพี่จะเข้ากทมนั่นเองนะครับผมจะเข้ากทมไปธุระนะครับผมแล้วก็จะไปประมาณวัน2วันนะครับแต่ว่าพี่มีคลิปลงทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ติดตามกันได้เลยนะครับคลิปที่เกี่ยวกับ World Series นี่แหละนะครับพี่ทำคลิปดองไว้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมพี่ลงคลิปทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องของกิจกรรมนะครับทีนี้ ในส่วนท่าทางที่ถือโล่นะครับพี่ไปดูในส่วนเซิร์ฟอินเดียมานะครับอินเดียนะครับผม ก็คือจะเป็นกิจกรรม top up นั่นเองนะครับเติมครบรับฟรีนั่นเองนะครับสำหรับท่าทางอีกท่าทางนึงนะนอกจากท่าทาง World Series ที่จะแจกฟรีนะครับอีกท่าทางนึงก็จะเป็น top up นั่นเองนะครับแล้วก็ไอวอล World Series เนี่ยก็น่าจะเป็น top up เหมือนกันนะครับต้องรออัปเดตเข้ามานะครับว่าจะเป็นรูปแบบไหนนั่นเองนะครับแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวพี่ขอมาพามาอัปเดตตู้สุ่ม8ทีกันบ้างนะครับก็จะเป็นชุดมาใหม่เลยเป็นชุดนี้นี่เป็นไง โอ้โหใครที่มีแล้วเนี่ยโอ้โหสามารถสุ่มเอา เศษผึกชิตันได้นะเนี่ย นะครับผมเนี่ยแล้วก็อย่างอื่นก็มีหน้ากากนะครับนี่ หน้ากากไซมิกเวฟอย่างไทย นะครับนี่ครั้งแรก9เพชรนะครับแล้วก็ครั้งที่2เท่าไหร่29ครั้งที่3 49ครั้งที่4 99ครั้งที่5 199นะครับครั้งที่6นะครับ349ครั้งที่7นะครับ499ครั้งที่8ครั้งสุดท้าย599นี่นะครับกำมาประมาณ 2-3 พันกำเลยยังไงก็เหลือๆอยู่แล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้ตู้สุ่ม8ทีการันตีไอเทมนั่นเองนะครับมีทั้งชุดชายและก็ชุดหญิงกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสุดจัดนะครับผมสำหรับกิจกรรมอัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะส่วนบัตร EVO ตัวนี้หายบั๊กหรือยังเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะบัตร EVO บัตร EVO อยู่ไหนเอ่ย บัตร นี่ไงบัตรจำกัดเวลา อย่างพี่ว่ายังไม่หาย พี่ว่ายังไม่หายนานไงเรียบร้อยยังไม่หายจริงด้วยโอ้โห จะเป็นเดือนแล้วนะเนี่ยไม่แก้สักทีครับโอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับกิจกรรม World Series ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับพี่ก็มาอธิบายในส่วนของฟรีที่จะถึงนี้นะครับรอกันได้เลยนะครับได้รับฟรีแน่นอนนะครับถ้าคุณดูครบนั่นเองนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ